สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเร่ร่อนไร้เงินต้องกินน้ำแขวนตามป้ายรถเมล์เปิดบ้านยี่สิบล้านบอล เชิญยิ้มกว่าจะมีวันนี้ต้องเจออะไรมาบ้างวันนี้ทีมงานจะพามาเปิดชีวิตตลกดังบอล เชิญยิ้มเจ้าตัวเล่าว่ากว่าจะถึงวันนี้เจอทุกรูปแบบเดินอยู่ริมถนนไม่มีเงินหยิบน้ำที่แขวนตามป้ายรถเมล์มาดูดไปสมัครตลกที่ไหนเขาก็ไม่รับเจอคนสารพัดจนกลัวมาถึงลูกเข้าไปแล้วจะออกมาไม่ได้แต่ผมยังโชคดีที่ออกมาได้บอลบอกว่าลูกๆยังเล็กตอนนั้นผมติดยาหนักมากสี่ปีเต็มๆที่ผมเสพทุกวันสมมติได้ค่าตัว สามพัน ซื้อยา สองพันเก้าร้อย บาทได้เงินมาก็ซื้อยาดูดทุกวันเหลือเข้าบ้านวันละร้อยทุกวันจนหนักเป็นหนี้เป็นสินจนผอมรั่วเวอเบลอใบไม้หวิวคิดว่าตำรวจจะมาจับเกือบโดนตำรวจจับจนมาเห็นลูกกินนมกระป๋องลูกท้องเสียผมยืนมองน้ำตาไหลคิดคิดคิดทำไมกูเป็นแบบนี้วะผมมีพ่อแก่เลี่ยมทองสมบัติของพ่อผมก็ไปจำนำได้หกร้อยซื้อม้าดูดจนไม่ไหวแล้วมีหนี้สินต้องคอยหลบเจ้าหนี้และยกมือท่วมหัวบอกพ่อแก่ถ้าลูกยังมีบุญชีวิตลูกไม่ไหวแล้วขอให้ลูกมีงานขอให้ลูกเลิกยาแบบไม่อันตรายร่างกายลงแดงจะเลิกจริงๆไม่เกินอาทิตย์มีรายการติดต่อมาได้ค่าตัวพันหนึ่งรีบมาถ่ายพ่อแก่แล้วหักดิบร่างกายไม่เป็นอะไรชีวิตก็ดีขึ้นดีขึ้นได้เจอแม่เงินเข้ามาจำนวนมากและมาพบยูริยิ่งดวงขึ้นเข้าไปอีกเหมือนมาหนุนกันเขามาเติมเต็มเราด้วยเขาขอเรื่องเดียวอย่าเจ้าชู้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทยขอบคุณครับ